ข่าวดีสำหรับท่านใดที่ยังไม่มีเพื่อนเล่นหรืออยากจะหาเพื่อนเล่น สามารถจอย Discord ของเรามาหาเพื่อนเล่นได้เลยนะครับ ลิงก์จะอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ และท่านใดที่สนใจอยากจะสมัคร QMDJ หรือ FCDJ สามารถติดต่อการเปิดรับสมัครได้ที่เพจ MDJ เลยนะครับ
หญิงจัง
เอ้ยผู้หญิงมา MDJ ด้วย MDJ ไมมินได้ตำแหน่งอะไรครับไมมิน ไมมินเรื่องอะไรเรื่องอะไรครับ
โคตรแฟรี่
ไมมิน
ลงพนันแล้วมา
ไมมินครับตอนนี้มีออฟกับโรมให้เลือกครับไม่เป็นไรครับ
ใช่ ผมติด
มีออฟกับโรมครับ
ตาแบบเด็กอีสาน
หรือว่าเล่นหัดอะไรหรือเปล่าโรมก็ได้โอเคครับผมครับ
มีเฟซไหมครับ
ไม่
จะติดต่อซ้อมทีม
เข้ามือ
จะซ้อมทีมกันได้
น้องไม่มีเฟซ
ผมเล่นโลไม่เป็นอะจับมือก่อนได้ไหม อุ้ยเฮียเคยไปเป้า อะไร8 7 7 8
เอาเรื่องจัด
วันเดอร์
ไมมินกับเดอร์
เนี่ย
วันเดอร์เก่งมากครับสวยครับวันเดอร์
ยังไม่น้องยังไม่ทันเล่นเลยผม
เขาเปิดใหม่ดี
หรือมึงจะหยิบของเขาทำไมล่ะเออเขาไม่เปิด
ไม่แบบคอเกมไงสื่อสารนะเพื่อน
วันเดอร์สวยครับวันเดอร์สวยครับ
เฮ้ยอันนี้ถือว่าหยุดทุ่มดีนะตรงเนี้ย
ไอ้
โหโคตรโคตรเก่งครับ
จริง
น่ารักครับน่ารักครับ
ไอ้ปลาโล่อะ
โอ้โห
โอเค ทำแล้วเนี่ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยตีสามทีเอาโล่โอ้โห
ฮะ
โอ้โหโหดเลยครับ
เกมอ่ะ
เฮ้ยฟาร์มไวอ่ะปกติไม่เคยนะเนี่ยปกติเล่นโลไม่เคยเจอคนช่วยฟาร์มไวขนาดเนี้ย
แล้วมาสู่มาเจอกูอะ ไม่มาสู่มาเจอกูอุ้ยกูตายไอ้เชี่ย
อืม
อะไรก็ไม่ติด
โจ๊กเจ็บนะเล่นได้ ระวังเรียวมา โจ๊กไม่มีสปินนะ
ผมไม่เอ้ยกูมีสองแล้วกูสับ
อุ้ย
แทง
โอ้โหอันติไม่ถึงโทษทีสุดหล่อ
สาครเลยอะช็อตเมื่อกี้
ไอ้เหี้ย
ล่างสองล่างสอง
เทนมอส
เฮ้ยเห็นได้
สะบัด
ล่างสอง
ปัด ตันมัน
โจ๊กไปเติมโจ๊กไปเติมรอเรียกไปเติม
มึงก็รู้ว่าทีมกูเธอเหี้ย
เอ้ โจ๊กอยู่นี่โจ๊กอยู่นี่
มันก็ยังแหย่งมากูอันติ19เอง
ได้
มังกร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 
ไอ้บาปร้อยใหญ่
เดี๋ยวเคลียร์เว็บนะเคลียร์เว็บนะ เอลส่วนเอลส่วนจริงไปไหม
ไม่เล่นเลย
เอลส่วนแรงเลยสัสแม่ มองเท้าเกาะกูน่ากินได้พอเลยนะมอส จับอีก
เอ้าไอ้เหี้ยมันได้ฆ่ากูด้วย
เดี๋ยวกูตายกันเอง
จะตาย
อุ้ยโหแม่งหลบ skill กู
เพนนี่เพนไปกลาง
แจ๊ด
เฮ้ยเดินเดินกัน
เป็นไร
เดินกันวันเดอร์หน่อยดิ แหมเขาตาย
โจ๊กมาแล้ว
มีกับเพื่อนมาไหม
เอซี่ ขอ
ลงไปลงไป
ดิเฮียเมียนติ
เฮ้ย
ว่าแล้ว
ไม่บนไม่บน
ยกมัน
โหแล้ว
เฮ้ยล่าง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 สี่สาม
กูเลย กูเลย
ล่างสี่สามตัวล่างสี่สามเลยไม่
โจ๊กก็ติดแล้วโจ๊กแปดแล้วกดสปินไปแล้ว
โอเคครับ
เดี๋ยวมาลงไปมั้งมาลงไป
ครับพี่ชาย
I will not
ตึงตึงจริง โอ้ยโอ้ยดึงไม่ถึงโอ้ยเธอถ้าเธอดึงถึงนะ
แล้วเมื่อกี้กูได้ช่วยคนรักกูด้วย
ไอ้เหี้ย เออ
วันเดอร์ช่วย
อยากเป็นคนรักไม่ได้อยากเป็นชู้อะถ้าเขารู้เขาจะรักเธอไหม
เรียกมาอยู่นี่
แกไอ้สัตว์
สวย รับอาร์กูรับอาร์ตทันปะ
กูเห็นก่อนได้ไง ไม่ได้
โอ้ยเหี้ยเอ้ยมันฆ่าเพื่อนกู
กูเห็นอยู่แล้วไอ้เหี้ยคือมันเห็นหน้ากูมันก็ออกมาแล้วมอสกูจะหนียังไงอะ มันไม่มีอันเตียมึงเล่นกับมันได้เนี่ย โอดินวิว มินิ
โอดีนซอส
วิยันเจ็บจัดเลย
โจ๊กขวาง
ผมดาบดาวตก
จัดเลยวะ
โอ้ยส่วนตีแล้วไอ้ส่วนตีแล้ว
เฮ้ยเพนไป เฮ้ยโอ้โหที่ไหนได้กลับไปสัตว์แม่
โอ้ยทำไมโอ้ยมันเลยเข้าบ้านไปเลยนะ
เดินจับดึงนะที่แบบไม่อยู่ตรงนี้
เฮ้ยกูนึกว่ามันจะอยู่แค่พุ่มนะเมื่อกี้เอสูมานะเอสูอยู่พุ่มนะเบส
แต่มันลากไกลเลย
ที่กลางนะ
โคตรบื้อ
ไอ้วัน
เอ้ย
ไอ้นั่นไอ้เราเรียกอะไรมีสมัยนะ
โอเคครับ
ทำเป็นโชว์เรียกตัวมา
ทำไมคืออะไรวะ
ไหมก็นั่นไง
ตะโบไหมไง
ฮะตายปะน่ะ
ก็พอเห็นนั่นแหละทำไมก็ผิดนั่น
ว่าเขาจะ
โอ้โหแม่งแปลก เบสสี่ครั้งเนี่ย
ได้ล่างได้ล่างได้ล่าง เกียร์กลางวะเกียร์
เยสุมารีด้วยลูก
นี่มึงตึงแมว
ยูเอ็นตีมีตีแม่งตัวแตกไงแม่
เออ ว่าแม่งแน่
ก็รู้
เอเพนตีหนีไปแล้ว
อุ้ยเอสูไม่จับเอคิวไม่จับ
แต่มันสู้ไง
สวย
แต่มันสู้อะก็อยู่ล่างอ่ะ บน นอกสุดก็สามตัวอยู่เนี่ย
ใช่ปะ
มีเรียวมา
ฮัลโหล
เออมีแค่นั้นอะไอ้เหี้ยได้บนแล้วแหละ
มีเรียวเรคคอร์ดด้วย
เรียวเล็กหลอดด้วย
สับปะ
ไอ้เราเรียกลงล่าง
ฮัลโหล ไม่ได้ยินนะเมื่อกี้พูด
นับกลางมาเลย
กูต้องออกสตาร์ก็ได้ในเกมเนี้ยมันไม่อึดอะ
ออกก็ออกแค่นั้นก็ได้เดี๋ยวก็ออกมึงออกนั่นก็ได้ไอ้เหี้ยอะไรวะไอ้เวทกับเวทแวมไพร์ก็ได้
อ้าว ไม่ได้เขาบอกว่าเธอ เขาก็รู้ว่า
อะไรนะ
เวทแวมไพร์ก็ได้
ไม่งั้นเธอไม่พูดมาบ่อยขนาด
ดูดเลือดใช่
เออเรือเวทแวมไพร์
นี้หรอก
เขาพูด เขาถามว่าเธอได้ยินเหรอทีแรก
เธอได้ยินไหม
ฮะ
ว่าใครมันลำร้อง
สวยครับ
เดินไปไหนมา
เพนะเตนอยู่ล่าง โจ๊กหาย
เป็นหน้าผมเนี่ย
ดาร์กได้เลย
เอ้ยเอาคนก่อนได้ปะ
แต่โจ๊กอยู่นี่โจ๊กอยู่บนโจ๊กอยู่บนบนสอง
เอ้ยกูจับเพนไว้เล่นหน่อยดิ
กูต้องตีไป
ต้องหรอกจริงไม่ต้องก็ได้นะเอาจับก็ได้เอามาตีสองทีก็ตายแล้ว
เออ กูนึกว่าไม่ตาย มาดาร์ก
ไม่ดี
ซ้ายซ้าย ซ้ายให้กูสองตัว
น่าจะไหวสองคนน่าจะตีได้อยู่
ไหวครับไหวครับกลัวแฟนกูไหวครับไม่ต้องช่วย
โอ้ บ้า
ยังไงก็
เอ้ยเดี๋ยวมาหายอะ เดี๋ยวมาอยู่ล่างโจ๊กโซน
เขาแฟนเขาผู้ชายทำไงเรื่องแบบผู้ชายทำไง
เล่นนี่
โจ๊กหายโจ๊กหาย
โดนกูสะบัดไอ้เหี้ย
เด็กสะบัดคลาสสิกนี่หลุด
เฮ้ยมันจะตายเอ้ยมีแค่โจ๊กอีกยังว่าโดนโจ๊กนะ
ไปโดนเพื่อนกูตึง ไอ้เหี้ยเรียวมา
เดี๋ยวมาเข้าหลังมาเข้าหลังมาเข้าหลังเพชร
เดี๋ยวมาเบสกูช่วยไม่ได้
โอ้ไม่กดต่อ
เอาแล้วพี่เขาไม่ลงมา
ตีนกอยู่ ไม่สุดเราใช่มันต้องถอย เดี๋ยวเราก็ไม่มีใครบอกไอ้เหี้ยว่ากลางหมดถูกปะล่ะก็ไม่มีใครบอก อันนี้แบบก็รู้ว่าไม่ไหว
แต่มันไม่ไหว
โอ้ยเฮียติดเธอแล้วเวตายเหี้ยโก
กูแต่
มีกลางได้นะ
จริงได้ละมันเดินมารับดีละตัว
ตั้ม
อุ้ยเพลรวยกว่ากูอีกไอ้เหี้ย
โรนัลโด สายเทพพิชิตฟ้า
หืม
มวยสับจากแปดทิศ
เออ
ไม่โจกไม่มาของกันด้วยนะ
ว่า มันฝั่งนู้นก็เป็นใช่ไหม มันอยู่ที่เราจังหวะเราเปิดปุ่ม
เหี้ยโจ๊กมันเอาแรงเลยอะ
เนี่ย
หน้านะ
ไอ้แย่มาของกันแต่ชิ้นไอ้สัสไอ้เวนแม่ง ไอ้เหี้ย
ห้าวจังไงเหี้ยเอ้ยเยอะนะตายนะ
เยอะไม่ตามไม่ตาม
ไอเพนอยู่บนนะเพนอยู่บนนะ
มันเปลี่ยนตีแล้วเหี้ยตอนเรียว โอ้โห
เดี๋ยวกูรับบนให้ก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยไปเล่น เพนอยู่บน
กูเจ็บนะล่างเข้านะ
เอ้ยบนระวัง เติมอยู่เติมอยู่เติมอยู่
อุ้ย อุ้ย ไอ้เหี้ยกูไม่คิดว่าจะเล่นนั้นน่ะ
เหี้ยมันเอาก่อนด้วยแม่งเอาแบบจังหวะเอ็กจังหวะที่เผลอด้วย
เออ นี่กูควรเจอกัน เราไม่มีตัวเบิร์ดนอกจากกูอะ จำเราเรียวลงโม
หลงเหรอหลงใครได้มันใครได้ละ
ตาเบอร์สตี
เยเบตา
ตาเบอร์สตี
อีเบตุย
มันจะยึดไปแล้วแค่นั้น
เล่นเกม
เฮ้ยเอาเกิน
เอาตัวถังมากระตุก
เฮ้ยเล่นกลางได้
เอ้ยไม่ตายวะ มันตีผีเสื้อตายวะ
เฮ้ยเราเลี้ยวได้เนี่ย
เพนเจ็บเพนเจ็บ
หวาโทษเลย
ไม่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 
เวฟบนทำเวฟบนไปแล้วปล่อยล่างไปก็ได้นะมาเล่นบนกลางนะ
ดีแล้ว เลือด
ไม่ได้กลางมีเดี๋ยวมา
บีบอยู่บีบอยู่
อาทิตย์ 15
โจ๊ก เกอร์วิ่งไปกลางโจ๊กเกอร์อาจจะวิ่งมากลาง
กูเล่นบนกูยกเล่นบน
เออนั่นแหละ
เพ
กูรับอยู่
นน่าจะมาหากูเพนอยู่นู้น
เฮ้ยเคลียร์กลางก่อนดิเคลียร์กลางก่อนดิเคลียร์กลางก่อนเคลียร์กลางก่อนเคลียร์กลางก่อนดิ
ตี6วิ
กูเคลียร์ล่างมันต้องรับล่างคนหนึ่ง
เฮ้ยกูต้องเอาฟ้าไปนะ
โจ๊กจะเอากูมึงจะเอากูสุด กูไม่ตาย
เอ้าได้กลางเฉยแบบงงๆ
โจ๊กอยู่นี่ไม่ไปไหน
อุ้ย
กูจะตายกู
สามแม่งใบเฮ้ย ควยกูส่องเข้าไปเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
กระบะกลาง
หงิดแล้วเย็ดแม่
กลางไปแตกเอ้ยได้แหลกบนสุดแล้ว
ถอยก่อนถอยก่อน
ออกแยก แต่ไม่
โอเคครับ ได้นะ
ใช่พี่เปิดเอ้ยพี่เปิดใครถอยก็ได้นะถอยก็ได้
ซื้อ
ซื้อ200
โคตรถูก
หกเว้นติ รอ
กูตักข้างหลังเราเอ้ยได้กลางเราตักข้างหลังเรา
ยอมมันก็เลยตัว
เอาตาได้ฮาว เอาดิ
ตัวสอง
เฮ้ยกูจับเราเลี้ยวกูจับเราเลี้ยวเราเลี้ยวแข่งเราเลี้ยวแข่ง
อย่าไปยอมมัน
มาดิสัตว์
เกินข้างหลัง โอ้ยเฮียกูจะตาย
ป้อม
ใจเย็นๆถอยมาก่อนได้ไม่ต้องฝืน
บอกแล้วบอกแล้ว
มารับพี่คุณตายแน่เลยสัตว์นี้
กูวิ่งหนีเลี้ยว
ไหว
ตุ้มตุ้ม
อ๋อต้อง
ตุ้มตุ้ม
นี่เลยแบบ
อ่าฮะ
อุ้ย
แตกหมด
ด้า
มีการเวทเอาไว้ อ่าฮะ
ไม่ได้ไป
โดนยอ
อุ้ย
ไหนแล้วมัน
ยา
เฮ้ยมันแข่ง
โอ้ไม่แข็ง
อะไรมี
ได้
ยูนิวอยู่มียูนิวอยู่
เป็นตัวนี้
สวย
อี
เพื่อนกูตึงเปิดไมค์ด่าแม่งด้วยเฮีย
300
เอ้ยกูมียูนิวว่ะ
เล่น 170
เฮีย ยูนิวเด้งมาดู
อุ้ย
จับค้อนกันกูโยกสักไม่เอาแบบ
เดี๋ยวกูได้การเว้ยแม่งเจอกูไอ้แก
อุ้ยมีแถบเหรอ
ไม่มี
ยังไม่มีสองด้วยกูอะ
คนระวัง
มันไม่โผล่นะ ลองมันรับนะ
มีอสูอยู่เออมีอสูเอ้ยไฟได้54ตอนเนี้ย รีบไฟอ่ะโหบนสี่
นู่นอยู่นู่นเลยเฮียเฮ้ยกูทำไป
ว้าแล้ว
ไปละ
เออกูทำไว้กลางขึ้นได้ล่าง
ยำตีน
งอของก็ได้
รอดักเนี่ยมันรอดักนี่ก็ได้นะ
ขอฟ้าได้ปะสุดหรอ
อุ้ย
กูมีจับ รอนี่ก็ได้เนี่ยเดี๋ยวพี่เพอาจจะเข้ามา
อ่าฟิกมีฟิก
ขอฟ้าได้ป่ะสุดหรอ
ไม่มีนะไม่มีฟิก
โจ๊กกดสองแล้ว
เอาเร็ว
กูเจ็บแบบกูรีแป๊บ
เอาดิ
วันเดอร์ล่อมาแล้วน่ะ
เอาเลย
เฮ้ยกูไม่รีกูไม่รีไอ้กูตัดกลาง
ผมออกแล้วน่ะ
ได้ดิระดับกูอะ
โอเคโอเคโอเค เล่นต่อ
วันนี้
เฮ้ยเล่นต่อได้นะเว้ย
ตันเปล่า
อยากเล่น
กูแทงได้
อันตี5 วิรอเล่น
เฮ้ยเนี่ยเฮ้ยจับเพนได้เล่นหน่อยดิ ตายแล้วตายแล้วตายแล้วเราเรียกเราเรียกเราเรียกก่อน
เดี๋ยวโจ๊ก
ขวาขวาขึ้นขวาได้อยู่นะ
ใจเย็นนะเราโลหมดเลยนะ
โดนตูมตาย ตีกล่องครับ ไป
ปล่อย
โดนซูมตายทุกคนนะกูบอกให้ตอนเนี้ยเฮียอีเบตาย โดนยิงอีกทีเฮ้ยอี
ไอ้ต้องกินไอ้แก้
ได้ได้ วันเดอร์ได้ น่าต่อวะ ได้เว้ย มันไหวมันไหว ไม่ไรสวยแล้วครับ
ไม่ไลฟ์สดแล้วครับ
เข้าบูเลยไอ้เอลสูตีบู
เอาไปละ
เดี๋ยวหมาอยู่พุ่มบน เยอะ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 
เออ
ได้เฮียวันเดอร์เสียทุกอย่างแล้วนะ
วันเดอร์ออกแล้ว วันเดอร์ออกแล้ว ไม่เป็นไร
ครึ่งหลอดนะมันครึ่งหลอดหมดเลยนะ
กูก็เจ็บเหมือนกัน
อยู่พุ่มหน้าตัว
ว่าเราไม่ว่าต้องเอาคนว่ะ
เดินเดินเข้า
ถ้าตีเที่ยวเพลงเข้ามาคือเราเว้ยเอาคนก่อนเว้ยเชื่อกู
ตายแล้ว
เฮ้ย
ตายแล้ว
จับจับจับตายตายตาย เฮ้ยเอาสู่ขวาเนี่ยสู่ขวาเอาสู่ขวา
เข้าละ ต่อเรียว
อุ้ย กูจะตาย
มีตะบัดนะ
กูรับสองเอ้ยกูรับสองที่ไว้อยู่
ได้
สวยเพื่อน
โอ้โหตายว่ะ
เราเรียกกูไม่มีตีเบส
กูตายเนาะ เพราะไอ้สองครี่มันอยู่ไอ้สองครี่มันอยู่ขวา
ไหวปะน่ะอันตีกู2วิ
เว้ยไอ้เบสจะไหวอยู่
เบสไหวไหมตอบกูดิ
อย่าง
แข็ง
ตีมา ตะบัดมา
เฮ้ยตายตายตายสวยเอ้ยจบแล้วจบแล้วพี่เฟิร์สฆ่าได้จบแล้วจบแล้ว
สวย จะหมกน้ำในถุย หยิกน้ำลายในถุย เห็นบอกกูว่า อุ้ย MVP เฮีย สุดยอดครับ กดต่อเลยครับ